สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะแนะนำการกรอกข้อมูลในการทำข้อสอบอย่างถูกวิธีและถูกต้องมาเริ่มกันเลยนะครับ
พอได้ข้อสอบจากไลน์แล้วนะครับนะฮะมันจะเป็นเรากดลิงก์เข้ามาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เรามากดปุ่มถัดไปนะครับ ถัดไปเสร็จนะครับ จะเป็นหัวข้อนะฮะเกี่ยวกับ ข้อมูลของพนักงานนะครับ นะ จะมีคำนำหน้านะครับ มีคำนำหน้ามีนายนะครับ ผมเป็นนายผมก็ใส่นายนะครับ ชื่อนะครับเป็นรายชื่อที่พี่โต้งส่งให้ในเมลเท่านั้นนะครับพี่โต้งแกส่งให้ได้แล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ ผมวิเศษผมก็ใส่วิเศษนะฮะนามสกุลก็เหมือนกันนะครับ ตามที่พี่โต้งส่งให้เท่านั้น ครับส่วนรหัสพนักงานนะครับ ส่วนรหัสพนักงานจะเป็นของบอสและ ISS นะฮะจะมี ในที่พี่โต้งส่งให้เหมือนกันนะครับ ผมเป็น ISS ผมก็ใส่ Sony นะครับ 554 บอสก็ใส่ SN นะครับ ตามด้วยรหัส พอมาถึงอายุงานนะครับ น้อยกว่า 6 เดือนนะฮะ6เดือน 1 ปี 1 ปีถึง 3 ปี แล้วก็มากกว่า 3 ปีนะครับ ของผม 3 ปี ผมก็กด 3 ปีไป แล้วกดถัดไป นะครับ กดถัดไปนะครับ จะเป็นห้างนะฮะร้านค้าที่สังกัด นะครับ ใครอยู่ที่ไหนก็ใส่ที่นั่นนะครับ สาขานะฮะสาขาตัวนี้สามารถ นะครับ พิมพ์ไทยได้นะครับ ปิ่นเกล้านะครับ ก็ใส่ปิ่นเกล้า แล้วกดถัดไปนะครับ สำคัญที่สุดนะฮะ จะเป็นลิงก์นะฮะไว้สำหรับดูข้อมูลนะครับ ว่าเราจะสอบหัวข้อไหน นะครับ เราคลิกเข้าไปได้เลย นะครับ อย่างสมมุติว่าวันนี้นะครับ เราสอบหัวข้อ X 9000H นะครับ เป็นรุ่นใหม่ปี 2020 นะครับ แล้วก็อ่าน พออ่านหัวข้อเสร็จนะครับ เราก็ปิด นะครับ แล้วก็ทำข้อสอบได้เลย นะครับ อ่านอย่างละเอียดแล้วก็ทำข้อสอบ นะครับ พอทำข้อสอบหน้าแรกเสร็จแล้วครับ เราก็กดถัดไปนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีลิงก์ข้อมูลนะครับ ไว้สำหรับอ่านนะฮะ ทำความเข้าใจว่าหัวข้อที่2เนี่ยเราสอบอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง นะครับ แล้วก็อ่าน นะครับ อ่านเสร็จเราก็ปิดนะครับ แล้วก็ทำข้อสอบ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด ปุ่มส่งนะครับ แล้วก็ดูคะแนนได้เลย นะครับ เห็นไหมฮะแค่นี้นะครับ รายชื่อรหัสพนักงานคะแนนก็จะเข้าระบบของ Sony ได้แล้วครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะเพื่อนๆจะนำไปใช้นะครับ เพื่อประโยชน์ของเพื่อนๆเองในการทำข้อสอบนะครับ ผมแอนน้อยวัฒาแก้วขอบคุณและสวัสดีครับ